<laughs> สวัสดีเจ้า วันนี้เรามาพบกับรายการถามแต๊ใน EP ที่ 2 เย้ สำหรับรายการใน EP ที่ 2 นี่บอกเลยว่าแขกรับเชิญของรายการนี้บอกเลยว่างานดีมาก อ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลา เราจะได้ไปเจอเขาในเร็วๆนี้แหละค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปเจอนะ เราไม่ได้ไปเจอแบบธรรมดานะ เราจะกระโดดไปเลยค่ะ มาพร้อมนะ หนึ่ง สอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แหม แขกรับเชิญของวันนี้นะคะ บอกเลยว่างานดีมาก ช่วยแนะนำหน่อยนะคะ ว่าเป็นใครมาจากไหน
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธัญกรดวงดี ชื่อเล่นชื่อออฟ อยู่คณะศิลปศาสตร์สาขาวิชาภาษาอังกฤษครับ มาจากจังหวัดลำปางครับ
อุ้ยมีคนลำปางด้วยเอาแบบคนบ้านเดียวกันเนาะ
อุ้ยใช่เหรอครับเพิ่งรู้
ใช่นี่เป็นคนลำปางเหมือนกัน
โอ้พี่มาจากอำเภอไหนเหรอครับ
อันมาจากอำเภอแม่เมาะเป็นคนแม่เมาะ
อุ้ย
แล้วน้องล่ะ
ผมมาจากอำเภอห้างฉัตรครับ
อุ้ยคนห้างชัดเห็นแล้ว <laughs> คนห้างชัด โอเค เห็นได้ยินว่าน้องอ่ะได้เป็นทูตเวียงปีนี้ด้วย อยากทราบว่าทูตเวียงนี่คือทำหน้าที่อะไรบ้าง
ก็จะมีหน้าที่ถ่ายงานโปรโมทให้กับเวียงครับ
โอเค ก็เอาจริงนะในเมื่อเราเป็นคนบ้านเดียวกัน เราเป็นคนภาคเหนือเหมือนกัน ก็จะมีเกมให้ทดสอบด้วย
ครับผม
โดยจะมีแบ่งเป็น3ช่วงก็คือ ช่วงที่1จะเป็นเกมทายคำ จะทางทีมงานจะเตรียมให้มา5คำ แล้วให้เราทายเป็นภาษากลางว่าแปลว่าอะไรแต่ละคำ มา
ได้ครับ
อ่ะ เพื่อเป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มช่วงแรกกันเลย ไป อ่ะ เรามาถึงช่วงแรกคือช่วงเกมทายกำเมืองเฮ้ย
ไป
อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะมาพูดถึงข้อแรกเลย สำหรับข้อแรกบอกเลยว่าคำเนี้ย คำว่าจิกุง
จิกุง จิกุงแปลว่าจิ้งหรีดใช่ไหมครับ
ไม่รู้ว่าต้องลองเขียนคำตอบมาให้ดู
จิ้งหรีด
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ผมคิดว่าส่วนตัวผม เหมือนจะเขียนภาษาไทยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แล้วผมคิดว่าแต่ถ้าเกิดว่าบอกแบบออกเสียงน่าจะถูกครับผม
พี่ก็เขียนมาเป็นเหมือนกัน
น้องเป็นเอกนี้น้องเขียนภาษาอังกฤษเลยก็ได้
จริงหรือ นี่ครับ
ไหน อื
แน่ใจหรือเปล่า
ม แน่ใจเหรอ
นั่นสิ ว่าจะเขียนอีกก็ได้แต่ว่าผมคิดว่าผมออกเสียงถูกนะครับ
เอาจริงๆก็ใกล้เคียงนะ
ถ้าทายผิดนี่ไม่ให้กลับบ้านแล้วนะ
เอ้ยใกล้เคียง
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
เฮ้ย มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ผมคิดว่ามั่นใจ80%ครับ
โอ้80%แล้วอีก20ไปไหน
ก็เผื่อไว้เผื่อมันจะมีศัพท์อื่นไงครับ
อ่ามาเรามาบอกคำตอบแล้วคำตอบว่าถูกหรือไม่คำตอบคือถูกค่ะ
ถูกหรือไม่ เย
เย้
้
คำว่าจี้กุงก็คือจิ้งหรีดนั่นเองแต่มันจะเป็นจิ้งหรีดแบบตัวใหญ่แบบใหญ่มากใหญ่กว่าจิ้งหรีดทั่วไปแล้วเป็นจิ้งหรีดที่แบบว่าเขาชอบเอามาแบบกินกันด้วยแบบเอามาทอดเอามาอะไรเงี้ย
อ่า
คือแบบเป็นอาหารประจำถิ่นเลยว่าง่ายอาหารพื้นเมืองอ่า
อืม
อ่ะมาข้อสองเลยข้อสองคำว่า
คำว่า
อืมเอาคำอะไรดีมาตัน
มะตัน
ใช่มาตัน
มะตัน
เป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง อ่ะช่วย
อืม มะตันภาษากลาง ผมคิดว่า ผมรู้จักหน้าตานะแต่ว่าผมไม่มั่นใจในภาษาไทยเลยครับทุกคน ใช่หรือเปล่านะ ใช่ไหมครับ
อืม อ่ะบอกคำตอบเลยละกันว่าคำตอบนี้ถูกไหม คำตอบที่
ผมก็ไม่เชื่อเลย
คำตอบคือ
คือ
ผิดค่ะ
ไอ
โอ้ยไม่ถูกเลยแล้วมันแปลว่าอะไรล่ะครับ
อืม อ่ามาตันมันแปลว่าพุทรา
พุทรา
ใช่คือลูกพุทราที่เขาชอบกินกันนะ
อื
เขาห้องว่ามาตัน
ม อ่า
คือแถวบ้านเขาจะเรียกไงนะว่าพุทราเนี่ยคือลูกบะตันลูกน้อยๆหวานๆส้ม
อืมผมก็เคยกินอยู่นะแต่ว่าผมแค่ไม่รู้ภาษากลางของมันเฉย
ๆอ๋อโอเค นะต่อมาข้อที่สามเลยละกัน
ๆมาเลยครับ
คำนี้บอกเลยว่า น่าจะเคยได้ยินกันจ้อง
จ้อง
ที่ไม่ใช่จ้องดูอ่ะ
อ่าผมรู้แล้ว จ้องในภาษาเหนือ ถ้าแปลเป็นภาษากลาง จะแปลว่า
จ้อง
<laughs> นี่เลยครับทุกคนร่มนั่นเอง
ลม
ถูกหรือเปล่าครับ
อืมมาบอกเลยก่อนว่าถูกหรือไม่คำตอบที่
ถูกไหมเอ่ ย
ถูกค่ะ
เย้
เย้
ถูกหนึ่งข้อแล้วครับ
ใช่คำว่าจองแปลว่าล่มค่ะเออื
อ ม
อ่ะโอเคอย่างน้อยก็ได้หนึ่งคะแนนละ
ดีใจมากๆเลย
ใช่ อ่ะคำต่อไป บอกเลยว่าคำเนี้ยเป็นคำที่คนภาคเหนือแต่ละภาคเขาจะเรียกไม่เหมือนกันและเขาจะชอบเถียงกันด้วยว่ามันแปลว่าเขาใช้คำว่าอะไรกันแน่ คำว่าแปม
แปม ผมรู้แล้วครับทุกคน มันแปลว่า ยังไม่บอกต้องรอดูครับทุกคน
อธิบายลักษณะได้ไหมคะคืออะไร
อ่ะเดี๋ยวผมจะวาดรูปประกอบให้ครับทุกคน
อุ้ย
รูปประกอบของมันนะครับ
<laughs> เฮ้ยเขาว่ารูปน่ารักยัง
นี่ครับทุกคนแปมแปลว่าไฟแช็กนั่นเองครับทุกคน ใช่หรือเปล่า
อ่ะมาบอกคำตอบดีกว่าคำตอบก็คือ ถูกค่ะ
เย
เย้
้
คำว่าแปม ภาษาภาษากลางแปลว่าไฟแช็กแต่ ซึ่งแต่ละภาคซึ่งแต่ละจังหวัดเขาเรียกไม่เหมือนกันนะเอาจริงบางคนก็เรียกว่าแปมโซ่
อืม
บางที่ก็เรียกว่าแก๊บไฟก็คือเป็นกรรมที่ว่าเขาแบบเถียงกันน่ะว่าแบบสรุปแล้วมันห้องจะได้
อื
อ่า
ม
เออ
อย่างนี้นี่เอง
ใช่แต่บ้านเราก็เรียกแปมใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
อ่า มา ตอนนี้เหลือกี่ข้อละข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้าย ใช่แล้ว ผมถูกครึ่งหนึ่งแล้
อ่า
ว
มาคำนี้บอกเลยว่าคำที่น้องอาจจะเคยได้ยินคำว่าผ้าตวบ
พัดต้วม
ผ้าตวบ เป็นเครื่องใช้ ใบแค่นี้
ผมคิดว่ามันน่าจะคือคำนี้นะครับทุกคน แต่ต้องรอผมเขียนให้เสร็จก่อน ฮึบ รอสักครู่นะครับ ผมคิดว่าผ้าต้วมแปลว่าผ้าเช็ดตัวนั่นเองครับทุกคน ใช่หรือเปล่าครับ
อืม
ใกล้เคียงไหมใกล้เคียงไหมคะ
ใกล้เคียง
โอ้ย
ใกล้เคียงนะเอาจริงใกล้เคียงแต่บอกเลยดีกว่าว่าถูกหรือผิดมา คำตอบคำตอบก็คือ ผิดค่ะ
โอ้ย
โอ้ย
แล้วมันแปลว่าอะไรล่ะครับ
คำว่าผ้าตวบนั่นแปลว่าผ้าห่ม
อ๋อ ผ้าต้วมว่าผ้าห่ม
ใช่ผ้าตวบแปลว่าผ้าห่ม
อื
จริง
ม
แต่ถ้าเป็นผ้าเช็ดตัวเขาเรียกว่าผ้าอย่างก็
ผ้าตุ้มหรือเปล่า
ผ้าตุ่มใช่ผ้าตุ่ม แต่ส่วนใหญ่เขาจะพูดแบบทับศัพท์เอาจริงเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้คำแบบเก่าแก่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
อืม
มา นับคะแนนกันค่ะว่าได้คะแนนกันเท่าไหร่ในช่วงแรก
ได้เท่าไหร่กันนะ
ได้3คะแนนค่ะ
เย
อี้ เฮ้ย
เกินครึ่งอยู่ครับทุกคน
เฮ้ยถือว่าดีมากเลยนะเอาจริง มาเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาช่วงที่2กันเลย มาเรามาสู่ช่วงที่2กันแล้วช่วงนี้จะ ชื่อเกมช่วงนี้จะเกมว่าฮูปนี่เปิ่นห้องห้องว่าหยัง
อ่าทุกคนรู้ไหมครับว่าภาษากลางแปลว่าอะไร
อ่า ว่าไปว่าอะไร
แปลว่า ขออีกทีได้ไหมครับ
ได้ได้เดี๋ยวอ่ะ เอาเป็นภาษากลางหรือว่าจะให้พูดเหนืออีกรอบ
<laughs> เอาภาษาไหนกันนะครับเดี๋ยวผมแปลเป็นกลางให้
ได้ฮูปนี่เปิ่นห้องห้องว่าอะหยัง
แปลว่ารูปนี้เขาเรียกว่าอะไร
อ่า ซึ่งเกมนี้นะคะทางทีมงานจะให้รูปภาพมาแล้วให้เราตอบเป็นภาษาเหนือโดยมีตัวเลือกช้อยอยู่4ช้อยให้เราเลือกคำตอบว่ารูปนี้ภาษาเหนือแปลว่าอะไรเรียกว่าอะไรด้วย
อืม ได้เลยครับผม
มาทีมงานภาพมาค่ะข้อแรก
ฮึม
เป็นนกชนิดหนึ่งที่เป็นกระแส
ยากอยู่นะครับเนี่ย
ช่วงนี้เลยจริงๆ
อ่าผมก็ไม่ค่อยรู้ชนิดของนกด้วยสิ ผมคิดว่า น่าจะข้อสี่ครับนกพิจริวหรือเปล่าครับ
เฮ้ยนกปิจริวมั่นใจนะเนี่ยหรือมันมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ผมคิดว่า50อะเพราะว่าผมไม่ค่อยรู้เรื่องของชนิดของนกเท่าไหร่ครับ
อ่า บอกเลยว่าคำตอบก็คือ ถูกค่ะ
เย
อี้ คือนกตัวนี้คือเป็นนกปลอดหัวจุกใช่ไหมแต่ว่า
อืม
บ้านเฮาเขาจะฮ้องว่านกปิจริว เพราะอย่างก็เพราะว่ามันชอบเนี่ยเสียงแบบปิจิวปิจิวเนี่ยเออ
อ่าเอกลักษณ์อยู่ที่เสียงของมันนั่นเอง
ที่ ใช่ ก็คือเขาจะเรียกว่านกปิจริว
อ่า
เออ คือแถวแถวแถวบ้านพี่อ่ะคือแบบมันชอบมากินน้ำอะไรเงี้ยเยอะมากก็เลยแบบให้เห็นกันบ่อยจริงๆ
อือฮึ
คือเป็นนกตามแบบเป็นนกท้องถิ่นเอาง่ายๆใช่
อ๋อ
มา โหได้ คนน้อยคนนะที่จะรู้คำเนี้ยจริงๆคือบางคนแบบเขาเรียกเป็นแบบภาคกลางไปเลยว่านกหัวจุกอย่างเงี้ย
อ่ะ
ทีมงานก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อืม อ๋อเหรอ <laughs> เฮ้ยแล้วเนี่ยเดี๋ยวมีเรารู้คนเดียว มามาถึงข้อที่สองบอกเลยว่าข้อนี้ง่ายอยู่
มาเลยครับผม
ง่าย มาทีมงานภาพค่ะ
พร้อมแล้ว อืม <laughs> อะไรกันนะ เอ่ม
ตอบว่าอะไร
ผมคิดว่า ข้อหนึ่งครับไอ้ยไม่ใช่ไม่ได้
เดี๋ยวเรื่องดีๆข้ออะไร
ภาษา ภาษากลางใช่ไหมครับ
ใช่ภาษากลางคือคางคกแต่ว่าภาษาเหนือเขาห้องว่าอย่าง
เรียกว่าเอ่ม อืม ผมคิดว่า ข้อสองมั้งครับเพราะว่าผมไม่มั่นใจเลยเพราะว่า
ข้อสองเหรอ
ใช่ครับข้อสองนี่อ่านว่าค้างคากเพราะว่าปกติแถวบ้านผมเขาเรียกว่าคางคกเหมือนกันครับ
อ๋อ มั่นใจไหม
ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เลยครับ
เอ้ยมา
ถูกหรือเปล่า
ดูซิว่าจะถูกต้องหรือไม่คำตอบคือถูกค่ะ
เฮ้ยมากับดวงเลยวันนี้
เฮ้ย <laughs> คำว่า คางคกภาษาเหนือเขาฮ้องว่าข้างขากแล้ว
อ่า
อ่าค้างคากใช่
แต่ผมไม่ค่อยได้ยินเลยนะครับมันเป็นใช่ครับแถวบ้านผมมันเรียกคางคกอึ่งอ่างอะไรประมาณนี้เลยครับ
ไม่ค่อยได้ยินเลยเหรอ อืมอึ่งอ่างโอเคคางคก มาข้อสุดท้าย
<sighs> จะได้เต็มไหมครับเนี่ยลุ้นมากเลย
ใช่มา
ข้อสุดท้าย
ภาพค่ะข้อสุดท้าย
อ่า อืมฮึม
<laughs>
ข้อนี้ผมคงจะกินหวานหมูแน่เลย
จริงดิ
ผมคิดว่าคำตอบก็คือ ข้อสามครับจักกา
จักกา
ใช่หรือเปล่า
เฮ้ย มั่นใจนะเนี่ยมาดู
มั่นใจมากเลยครับ
อ่า บอกเลยว่า
ใช่หรือเปล่า
คำตอบคือ ถูกค่ะ
เย้
เย้
ได้เต็มได้ครับ
คำว่า คำว่ากิ้งก่าภาษาเหนือแปลว่าจักกาเจ้าแต่ถ้าเป็นจิ้งจกก็จักกิ้มมันก็
อืม ใช่แล้ว
และตกโตเหรอ
ก็
ภาษากลาง
ตุ๊กแก
อ่า
<laughs>
โตมาจนแก่
<laughs> อุ้ยบอกเลยว่า ช่วงที่สองทำคะแนนได้กี่คะแนนคะทีมงาน
เต็ม 3คะแนนเลยค่
กี่คะแนนครับ
เต็ม
ะ
เอ
สามเลย
๊ช่วงที่สองมาแรงมากเลยครับทุกคน
จริง โดยเฉพาะคำว่าไอ้นกกรงหัวจุกอะแบบเฮ้ยตกใจนะที่แบบมีคนรู้เอาจริง
อืม
แบบน้อยคนนะที่จะรู้ศัพท์เฉพาะเนี่ยที่เรียกนกกันนะเอาจริงนะแบืบเฮ้ย
อ ม
<laughs> มีเพื่อนแล้ว
อย่างที่บอกครับทุกคนผมมากับดวงจริงๆครับ
เย้ มาเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายเลยค่ะ
<laughs> ไปกันเล
เย้
ย
มาเรามาสู่ช่วงสุดท้ายในช่วงที่สามกันเย
เอ๊มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วครับทุกคน
้ ช่วงเกมช่วงที่สามช่วงของช่วงสุดท้ายนั้นคือทางทีมงานเขาจะให้ประโยคสั้นๆมาสองประโยคให้เราแปลเป็นภาษาไทย
อ่า
ภาษาไทย
<laughs> เอาเออภาษาไทยภาษากลางสิเออ อ่ะเอาใหม่เอาใหม่โอเคช่วงที่สามนั้นเป็นช่วงที่เป็นช่วงที่สามเป็นช่วงสุดท้ายซึ่งเกมนี้ทางทีมงานจะให้ประโยคภาษาเหนือมา ให้แปลเป็นภาษากลาง มาสองประโยค
หุยยากพอตัวเลยเนี่ย
ไม่ก็เป็นประโยคสั้นๆเอาจริงไม่ได้ประโยคยาวหรอก
อ่า
มา
ต้องลองดูสักตั้งแหละ
ใช่มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาบอกเลยว่าประโยคแรก ประโยคที่ประโยคว่าเรื่องนี้อู้นี่หายนี่นะ
อะไรนะครับขออีกทีได้ไหมครับ
เรื่องนี้อู้นี่หายนี่นะ
เรื่องนี่อูนี่หายนี่นะ
เออ
อ่า
จะให้แปลเป็นกลางยังไง
ในส่วนตัวผมนะครับ ขอเวลาสักครู่นะครับทุกคน
ตัวสวยๆใช่ไหม
นี่ครับทุกคน ผมคิดว่ามันแปลว่าประมาณนี้ครับ เรื่องนี้พูดที่นี้จบเอ้ยเรื่องนี้พูดที่นี่จบที่นี่ครับผม
<laughs> เอ๊ะ
ถูกหรือเปล่า
เอาจริงมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
คิดว่า70%ครับ
อ่า โอเค เรามาบอกเลยดีกว่าว่าคำตอบนี้ถูกหรือผิด
ถูกหรือเปล่า
คำตอบก็คือ ถูกค่ะเอ้ย
เอ้ ย
คำว่าเรื่องนี้อู้นี่หายนี่นะก็คือแปลประมาณนี้เลยว่าเฮ้ยพูดที่นี่ก็จบที่นี่นะไม่ต้องไปบอกใครแต่
อืม
ถามว่ามันเป็นไปได้ก็เป็นไปไม่ได้ อู้นี่หาอู้นี่ไปหายการปุ้นเจ้าเออ แบบจะไปบอกใครนะแบบคือจบก็จบตรงนี้แต่ดันไปจบที่นู่นไม่ใช่จบที่นี่อย่างเดียวก็คือความลับไม่มีในโลกเอาง่ายๆความลับมีในโลก <laughs> จริง อุ้ยถูกเก่งมากเลยเนี่ยข้อมาข้อแรกก็ตอบได้ละจริงๆเอ้ย
มันจะมากับดวงก็ได้ครับทุกคน
ใช่เฮ้ยน้องมากับดวงจริงเหรอช่วงเนี้ยเอาจริงมา
มากันเลยกับข้อที่สอง
ประโยค ประโยคสุดท้ายของช่วงนี้เพราะว่าเตรียมมาแค่สองประโยคเอง
โอเคครับ
ประโยคนี้บอกเลยว่าเป็นประโยคที่เรามักจะเจอกันที่บ้านจะโดนบ่นบอกเลยว่า ตัวกับเมารับวันค่ำวันค่ำนั่นน่ะ
อ๋อ
ตัวเมากับรับวันค่ำวันค่ำน่ะ
ขอเวลาผมสักครู่นะครับทุกคน ตัวขอ
พิธีกรเคยโดนนะคะคำนี้
โอ้ อย่าพูดเลย
<laughs>
ดูแลดูน้องเขียนแบบ
ตั้งใจ
ตั้งใจมากจริงๆแลดูน้องเขาตั้งใจมาก
<laughs> นี่ครับทุกคน ผมคิดว่า
มา
มันแปลว่าแบบนี้ครับ เธอก็เอาแต่หลับทั้งวันอยู่นั่นแหละ
เอ้ยเฮ้ย
ใช่หรือเปล่านะ
มาบอกคำตอบเลยว่าถูกไหมคำตอบก็คือถูกค่ะ
เย
นี่
้
ประโยคนี่ตัวกะมะตัวเมาส์ก็รับวันค่ำวันค่ำท่านน่ะแปลว่าเธอก็มัวแต่หลับทั้งวันนั่นแหละเพราะ ก็คือมีคำว่าวันค่ำที่ไม่ใช่แบบวันค่ำมืดนะเขา เรียกเขาแปลว่าทั้งวัน
ใช่แล้วครับ
วันค่ำคืนหุ่งก็คือทั้งวันทั้งคืน
ใช่แล้วมันคือภาษาเหนือนะครับทุกคน
แต่ ใช่ มาบอกเลยว่า น้องทำ ช่วงเนี้ยน้องคะแนนเต็ม2คะแนนเลย วิโคตรเก่งเลยอะมาทีมงานรวมคะแนนทั้งช่วง3ช่วงเลย ได้คะแนนกันเท่าไหร่ จากเกมทั้งหมด3ช่วงน้องทำไปทั้งหมด8เต็ม10ค่ะ
เย้
โอ้ถือว่าเก่งมากเลยนะจริงๆสมกับเป็นคนเหนืออยู่นะ
<laughs> ก็ถือว่ายังไม่เต็มหรอกครับ
แหมมันก็มีคำบางคำที่เราอาจจะไม่ได้ยินใช่ไหม
ใช่แล้วมันเป็นคำที่ถึงแม้ว่าจะเป็นจังหวัดเดียวกันหรือภาคเดียวกันแต่ก็มีการใช้ที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับเวลาที่เขาใช้ในว่าเป็นยุคปัจจุบันหรือว่ายุคก่อนครับผม
อ่าใช่เพราะว่า คือด้วยความที่ว่ากาลเวลามันเปลี่ยนไปคำบางคำก็อาจจะพูดแบบ เผลอๆก็อาจจะเป็นคำเมืองแต่อาจจะแบบอ่ะภาษากลางแต่เป็นเวอร์ชั่นแบบสำเนียงเหนืออะไรเงี้ยใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วครับ
อ่าแต่ถามว่ามันถ้ามีศัพท์เฉพาะมันก็ดีไหมมันก็ดีก็คือถือว่าเป็นเอกลักษณ์วัฒนธรรมอย่างหนึ่งใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ่า ก็สำหรับวันนี้ถือว่า อยากถามความรู้สึกไงที่ได้มาเล่น
ก็รู้สึกดีใจมากเลยครับพี่ๆทีมงานทุกคนน่ารักกับผมมากเลยครับแล้วก็การได้มาทำอะไรแบบนี้มันเหมือนการท้าทายตนเองแล้วก็ผมสนุกที่ได้ทำกิจกรรมนี้ครับผม
อ่า ก็ มาช่วงท้ายรายการอยากจะฝากอะไรไหมคะอย่าง อ่า
ว้า
อยากจะฝากวาร์ปหรือ IG Facebook หรืออะไรคะให้คุณผู้ชมทางรายการนี้
อ่างั้นขอว้า THANYAKORNDOUNGDEE Facebook ธัญกรดวงดีครับผมส่วน IG เป็น i_xv แล้วก็ _vi ครับผม
เอ๊ โห แหม บอกเลยว่า เอาจริงไปดูไอจีเขาก็งานดีเหมือนกันนะ
<laughs> ส่องก่อนมาทำรายการใช่ไหมครับเนี่ย
เอ้ยก็นิดนึงนั่นแหละ ก็สำหรับวันนี้ มา ทางรายการของเราก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าใครชื่นชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการของเรานะคะสำหรับวันนี้รายการถามแต๊มาพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
บ๊าย
เย้